สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงานของคู่ที่มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น ไกด์ไลน์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ หากใคร ต้องการดูดวงส่วนตัว ทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไว้ที่ รายละเอียดใต้คลิป แล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ อันนี้เลือกเลือกไพ่ใบนี้มาเพราะว่าพอดีเขาเหมือน เหมือนดีดขึ้นมาอยากให้อ่าน การเป็นแม่ การสอน การให้ความรู้ การปลูกฝังคุณค่าในตัวเอง อ่า เอากรณีของ ขอ ขอ กรณีของคนที่แบบเป็น single mom หรือแบบว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือ อ่า มีเด็กน้อย ในการดูแลไพ่แนะนำในเรื่องของการมุ่งเน้นไปในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าในบ้านก่อนนะคะ ใน ในตอนนี้นะ แล้วก็ การปลูกฝังคุณค่าในตัวเอง บางทีแล้วถ้าเกิดคุณโสด อ่ะ ยังไม่มีลูก เอ่อ เคยมีหนังสือ ของต่างประเทศที่เขาบอกว่า คุณรู้ไหมว่าใครที่ต้องการได้รับความรักมากที่สุด นั่นก็คือเด็กน้อยในตัวคุณ อันนี้ในกรณีที่ทั้งได้ทั้ง single mom แล้วก็คนโสดนะคะ คนเราจะมีเด็กน้อยภายในตัวที่ต้องการความรัก การดูแล การเอาใจใส่ หรือบางทีสอดคล้องกับการ กับคำที่ไพ่บอกว่า การปลูกฝังคุณค่าในตัวเอง ถ้าก่อนหน้าคุณปลูกฝังแต่ว่าคือด้อยค่าตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าจะคำพูดไหนก็แล้วแต่ ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เคยสมหวังในความรักเลย ฉันไม่สวย ฉันอ้วน ฉันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการลดคุณค่าหรือแม้กระทั่งแบบ ฉันทำอะไรไปไม่มี ทำไมเขาไม่รักฉันนู่นนี่นั่นนะคะ ทีนี้เหมือนกับในช่วงนี้คุณจะต้องกลับมาปลูกฝังความคิดที่มีกับตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้บางทั้งบาง บางอย่างเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงาน ทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จอย่างคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไพ่นางฟ้าใบนี้บอกว่า ให้เปลี่ยนเหมือนฝั่งคำพูดพูดบ่อยๆ บางทีพูดครั้งสองครั้งอะพูดแล้วก็เชื่อว่าคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ และคุณก็เป็นสิ่งดีๆ คุณเป็นความโชคดีเอาอย่างนี้ก็ได้ ฉันเป็นคนที่โชคดีพูดง่ายๆกับตัวเองแบบนี้ทุกวันซ้ำๆนะคะ แล้วคุณจะเห็นความโชคดีเกิดขึ้น ไพ่ถ้าเกิดคู่ที่มีปัญหาส่วนมากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า มาดูดวงส่วนตัวจะด้อยค่าตัวเองเยอะมาก นะคะ เอ่อ ทำไปก็ไม่เห็นค่าอะไรก็อย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมคะ เหมือน อย่า ให้ความรู้สึกของตัวเองเป็นเหยื่อ พอนึกออกใช่ไหม เหยื่อไม่มีแรง เหยื่อไม่มี แรงแม้ที่จะต้องก้าวลุกขึ้นสู้ในชีวิตของตัวเอง ถ้าอยากให้คุณกลับมา ปลอบประโลม เด็กน้อย ในตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวจะเปิดฝั่ง เดี๋ยวจะเปิดฝั่งเขาแล้วก็ จะเปิดฝั่งคุณนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานก่อน พลังงานฝั่งเขา วีนัส พลังงานฝั่งคุณ พลูโต โอเค พลูโตคล้ายกับไพ่คำแนะนำของคุณเลยคือ การรักษาปมในใจ การรักษาบาดแผลในใจ ปมในใจมี มีหลายแบบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน ความมั่นใจในตัวเอง ในช่วงนี้เหมือนแบบว่าคุณจะต้องเหมือนบางทีอะ บางสิ่งบางอย่าง ผลักถีบให้คุณ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ในตัวเขาในตอนนี้วีนัสเด่นไปในเรื่องของวีนัสจะเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์จะเป็นเกี่ยวข้องในเรื่องกับการเงินเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ถ้าดาวศุกร์เขาเดินดี การเงินความรักเขาจะไปได้ดี แต่ถ้าดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมันเดินถอยหลังอย่างช่วงนี้ดาวเดินเสียอยู่ เหมือนทุกอย่างมันจะแย่ไปหมด นะคะ ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็ทั้งในเรื่องของการเงิน เนี่ยเหมือนเขาจะต้องมา นึกทบทวนในสิ่งต่างๆที่ ที่เขาได้เคยทำไป นะ เอ่อ ส่วนตัวคุณน่ะเป็นในเรื่องของการ กลับมาอยู่กับตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ก่อนหน้าคุณอาจจะต้องตัดสินใจ หรือตัดอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ ทำให้คุณเศร้า หรือสร้างบาดแผล หรือสร้างปม แต่ในตอนนี้ในบางคนยังมีความลังเล อยู่นะคะ เหมือนกับคนที่กำลังหาคำตอบให้กับตัวเอง ส่วนในตัวของเขาอะมีในคิดในเรื่องของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบในที่นี้หมายถึงว่าการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียในเรื่องของความรักครั้งนี้ที่มีกับคุณ ในเรื่องของความสัมพันธ์ การเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของนิสัยของคุณ การเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างการมีคุณอยู่ในชีวิตกับการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิต Hierophant ในช่วงนี้เหมือนเขาอยู่ใช้เวลาไปกับผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือแม้กระทั่งแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อยู่เกี่ยวกับการงาน การประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เอาจริงๆแล้วอะตัวคุณเองคุณก็นิ่งมากยิ่งขึ้น ถามว่าถ้าในตอนนี้คุณเชื่ออะไรได้บ้าง เชื่อในเซนส์ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง พยายามปลีกวิเวกค่ะ สองดาบเนี่ยการอยู่กับตัวเอง การทำสมาธิ เสียงในใจ เซนส์ในใจจะแรงมากๆสำหรับคุณใน ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะอธิษฐานขอพรคือในช่วงนี้จะได้ผลเหมือนกัน แต่นี้เป็นโดยรวมนะ แล้วก็อีกในหนึ่งอ่ะ บางทีแล้วอ่ะ คุณอยากเอาคนนี้ออกจากหัวมากๆเลย บางทีอ่ะ เป็นความรู้สึกบางทีบางอย่างมันยังติดค้างอยู่ในใจ ถามว่าตัวเขาเองอ่ะ อยากพูดคุยอยากติดต่อกับคุณอยู่ไหม ตอนนี้เขาเหมือนเขาเดาทางคุณไม่ถูกว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เพราะถ้าเกิดคนที่มาเจอคลิปนี้แล้วคุณนิ่งอ่ะ เขาก็จะมีความลังเลแล้วว่า เอ๊ะ หรือคุณแบบเด็ดขาดกับเขาตัดเขาแล้วจริงๆ ถามว่าหลายคนในช่วงเนี้ย คุณไม่ได้ถึงกับตัดขาด แต่คุณก็เหมือนกับกลับมาโฟกัสเป้าหมายเส้นทางชีวิตของตัวเอง เหมือนพยายามก้าวไปข้างหน้าค่ะ ก่อนหน้านี้หลายคนอยู่ในช่วงหมดไฟด้วยนะคะ ในขณะที่คุณพยายามก้าวไปข้างหน้า เขาจะเหมือนกลับมาคิดทบเนี่ย หกไม้เท้าก้าวไปข้างหน้าจริงๆด้วย เขาอ่ะ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ ในช่วงขณะที่คุณก้าวไปข้างหน้า พยายามก้าวไปข้างหน้าถึงแม้ในใจจะมีความแบบ ถึงแม้จะสะบักสะบอม ถึงแม้จะแบบไม่ไหว ถึงแม้จะลุกขึ้นไม่ไหว แต่คุณก็พยายามที่จะไปต่อในชีวิตของคุณ และดูเหมือนคุณกำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อปูเส้นทางให้กับชีวิตของตัวเองใหม่ บางคนมีในเรื่องของการลงคอร์ส การมองหารายได้เสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ ในช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่หกไม้เท้าเนี่ย แล้วก็อีกในหนึ่ง เขาอะน่าจะเห็น จะเป็นช่วงที่เขาเห็นคุณแบบก้าวไปข้างหน้า แล้วเขาเหมือนกับคนที่แบบว่า กลับมาตกตะกอน อ่า กลับมาทบทวนและตกตะกอนในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดไปในเรื่องของความ ความรัก ไม่ว่าจะเป็นการละเลยหรือการ control มี Hierophant ด้วยการที่แบบ เอ้ย คุณจะต้องเป็นไปอย่างที่เขาแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเองอ่ะถามว่า คนคนนี้ The Hermit เนี่ยในใจมีความเหงา มีความเศร้า ถึงแม้ภายนอกเขาจะดูแบบรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงสังคมของเขา แต่ภายในใจ มีความเศร้าหมองมาก แต่ซ่อนเก่งมาก The Hermit คนภายนอกจะดูไม่รู้ แม้กระทั่งตัวคุณ ถ้าเกิดตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุย เขาจะเก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกของตัวเองเก่งมาก เขาไม่อยากให้ใครเห็นว่าเขาอ่อนแอ คล้ายๆกับคำว่าไม่อยากให้ใครมาสงสารนะคะ การพยายาม เจ็ดไม้เท้า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ เจ็ดดาบ เขาดูท่าทางมี น่าจะมีการพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อ เรียกร้องความสนใจ ให้คุณกลับไปสนใจเขาอะ พอพอนึกออกใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยก็เลยทำให้บางทีนะคะ คุณจะตัดและก็ ก็แบบยังยังตัดไม่ขาดอะเพราะว่าบางทีแล้วอะคุณก็อยู่ได้แล้ว แต่บางทีอะคนคนนี้เหมือนบางทีส่งพลังงานเห็นไพ่ Hierophant ด้วย เอ้ย เห็นไพ่ The High Priestess ด้วย น่าจะส่งพลังงาน หรือจะใช้คำว่าส่งกระแสจิตอะมาที่คุณด้วยนะคะ ตัวคุณเองถามว่าเดี๋ยวสักพักอะ คุณจะเป็นคนที่ เรื่องความรัก กับคนนี้ค่ะ ไม่ใช่ปัจหรือแม้กระทั่งกับใครก็แล้วแต่ ไม่ใช่ปัจจัยหลักหรือไม่ใช่สิ่งที่คุณนึกถึงก่อน คุณจะนึกถึงเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไพ่เหมือนอยากบอกว่าให้คุณแนะแนะนำคุณว่าให้บริหารจัดการเวลาให้ดีๆนะคะ เขาเองอะถามว่า มีความเขาว่ารู้นะว่าเขาทำไม่ดีกับคุณนะ แต่มีการกลัวว่าคุณจะไปเจอคนที่ดีกว่าเขา บางทีแล้วอะในตอนนี้คนคนนี้ เหมือนมีการต้องทำพยายามทำอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขา แล้วเหมือนค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะล้าแล้วพอมาพูดถึงในการเดินหน้าง้อคุณเหมือนเขาหมดแรงหมดพลังจากตรงสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือแบกรับเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายหรือคนในบ้านนะคะไม่แน่ใจว่าคนในบ้านมีการเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายด้วยหรือเปล่า แล้วก็หรือแม้กระทั่งในเรื่องของหน้าที่การงานบางทีแล้วดูหนักแล้วก็ดูเหนื่อยดูมีการกดดันอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะไม่แน่ว่ามีการจะมีการปลดคนออกหรือเปล่าในฝั่งของเขาอ่าตัวคุณนะคะถามว่า คุณนิ่งได้ คุณก็ คุณเองคุณก็ เก็บอารมณ์ ความรู้สึกได้เก่ง กว่าแต่ก่อนมากๆ แต่ถามว่ามีความไม่สบายใจในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม ก็มี บางทีจะสุขก็สุขไม่สุด พอนึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ ก็ไม่ได้เกลียด ถามว่าบางคนอ่ะจะมีทั้งเกลียดโกรธแค้นรัก จะ move on ก็ move ไม่ได้ จะถอยหลังกลับไปก็ถอยไม่ได้ คือแบบบางทีแล้วทำให้เลยบางทีบางคนอ่ะจะแบบเอายังไงดีกับชีวิตดีประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ หืม หนึ่งถ้วยเหรอ เก้าถ้วย เอ้ยมาเติมหนึ่ง เก้าเป็นสิบ คุณกำลังจะได้รับเหรอ ได้รับอะไร ซัสจิก เดี๋ยวนะ คุณจะมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยตกลงกันบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจ จะเป็นเกี่ยวกับข้อตกลง การแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ที่ ถ้าไม่ได้มีความยุติธรรมเลยอะ ความยุติธรรม The Sun กำลังจะเกิดขึ้น ปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรอ ขอดูหน่อย The Tower รา ราชาถือเหรียญ เดี๋ยว ไอ้ราชินีถือเหรียญ ขอดูก่อนนะคะ เขาเองอะ เหมือนกับคนที่ รู้วิธีแก้ปัญหาในความสัมพันธ์แล้ว แล้วอันเนี้ยมันเป็นโดยรวมนะ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนด้วยอะค่ะ เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาอะจากไปโดยใช้อารมณ์ แล้วคนจากไปโดยใช้อารมณ์อะ พออารมณ์เย็นลงอะ มีความรู้สึกผิด เครียด คิดมาก วิตกกังวล นอนไม่หลับ พอนึกออกใช่ไหม ว่าเขารู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ สเตรนจ์ เป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างพัง ทั้งที่ในตอนนั้นน่ะ คุณยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงแล้ว แต่เขาก็พยายามเหมือนอยากจะเอาชนะ หรือแม้กระทั่ง บางทีคนคนนี้ เขาตั้งใจทำให้คุณเกลียดเขา อืม มีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา ไม่ว่าเขาจะพูดหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้ ให้คุณเข้าใจเขาผิด ให้คุณเกลียดเขา ให้คุณแค้นเขาอะ เพราะเขามีความรู้สึกที่ว่าถ้ามีสิบไม้เท้า เขาไม่อยากให้คุณมาเจอเรื่องแย่ๆ หรือทนอยู่กับคนแย่ๆแบบเขา อืม เด็กถือเหรียญ แต่เขาคิดแล้วว่าการกระทำแบบนั้นน่ะมัน มันสิ้นคิด อีกอย่างหนึ่งถึงเขานิ่ง ถึงเขาดูแบบไม่ทำอะไรเลยใช่ปะ แต่เขาอะเหมือนกับการคิดว่าถ้าเกิดกลับเข้าหาคุณในชีวิตของเขา เออ ของคุณอีกครั้งตอนเนี้ย เขาจะต้องแบบต้องชัวร์จริงๆอะว่าเขาจะพาความสัมพันธ์ ครั้งนี้กับคุณอะไปรอด สามไม้เท้าเขาค่อนข้างเป็นกังวลนะคะในตอนเนี้ย ในใจเต็มไปด้วยความเครียดความคิดมากความกังวล การสื่อสารอยากพูดคุยกับคุณค่ะ อยากพิสูจน์ความจริงใจให้คุณได้รับรู้ แต่เขาไม่มั่นใจว่าคุณจะเชื่อใจเขาอีกไหม แต่คุณน่ะถามว่าคุณจะเชื่อใจไหม คุณจะยังไม่ได้ถึงกับปักใจว่าเชื่อใจ แต่คุณจะดู ว่าเขาจะพิสูจน์การกระทำยังไงให้คุณเห็น แต่จะบอกว่า ตอนที่เขากลับมาพูดคุยกับคุณน่ะ คุณจะไม่ค่อยมีเวลาในให้หรือคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะค่ะ เขาเปลี่ยนนะ Temperance สิบเหรียญ คุณจะรับรู้ได้เลยว่าเขาเปลี่ยนไป แล้วก็อีกในหนึ่งอะ เขาเองเขาก็รับรู้ว่าคุณเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิต การดูดีขึ้น การสวยขึ้น การมีทัศนคติที่ดีขึ้น เหมือนเขากล้าๆกลัวๆในการเข้าหาคุณด้วยนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดคุณตัดเขาได้หรือตัดความทุกข์ความเศร้าในใจได้ ดวงคุณในเรื่องของการเงินและการงานคือจะเฮงแล้วก็ปังมากๆ และในสายตาเขาอะค่ะ คือคุณไปได้ดีกับชีวิตมากๆเลย มากกว่าตอนที่มีเขาอยู่ในชีวิต ซึ่งตรงเนี้ยถามว่า The Death The Death เดี๋ยวขอดูไพ่ The Death นะคะ เขาคิดว่าคุณอะหมดเนี่ย The Death สิบดาบ เขาคิดว่าคุณหมดรักเขาแล้ว แล้วถามว่าในช่วงที่คุณพยายามทำทุกอย่างให้กับตัวเองอะ เขาอะอาจจะ เคยคิดว่าไม่มีคุณอยู่แล้วมีความสุข แต่กลับกันมันไม่ใช่ เขาเหมือนกับคนที่ก่อนหน้าตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขาคิดว่าความสุข พลังงานชีวิตมันมาจากตัวเขา แต่เปล่าเลย คนเนี้ยเหมือน เอาอย่างนี้ คุณกับเขาอะค่ะ ตอนคบกันอยู่ด้วยกัน จะมีคนใดคนหนึ่งพลังงานชีวิตเริ่มลดลง ลดลง ลดลง อีกคนหนึ่งคือจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แต่พอแยกกัน คนที่ให้พลังงานชีวิตกลับได้บูสต์ได้ชาร์จพลัง แล้วมีกลับมามากขึ้น ส่วนตัวเขาที่เคยได้รับพลังงานชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ พอไม่ได้รับอะค่ะ จะมีการลดเหมือนโทรศัพท์ที่ไม่ได้ชาร์จแบต พอนึกภาพออกใช่ไหม ทีนี้อ่ะถ้าเกิดคุณถามว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาทำไมเขาไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ไม่ปรับพูดคุยไม่ ไม่ปรับความเข้าใจ เหมือนเขามีการสูญเสียบางอย่างแล้วก็ไม่มีแรงไม่มีพลังที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรอะค่ะอืมเหมือนค่อนข้างที่จะสาหัสอยู่เหมือนกันนะ เขาความเจ็บปวดในตอนที่เขาไม่มีคุณอะทำให้เขารู้เลยว่าคุณเป็นคนที่รักแล้วก็จริงใจกับเขามากที่สุด เขาคิดว่าเขาจะตัดคุณได้ง่ายๆแต่ไม่เลย The Love ทุกวันนี้ก็ยังมีความรักมีความผูกพันอยู่ คุณเองอะถามว่า คุณมีความแกร่งขึ้น ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ The Emperor ขึ้นในฝั่งของคุณ คุณถ้าเกิดเขาทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้มีความชัด คือคุณจะมีความลังเลอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอีกอะ เขาจะบอกเลิกจะเทจะหนีหายอีกไหมซึ่งตรงเนี้ยหรือทำอะไรบางอย่างให้คุณเกลียดเขาอีกไหมซึ่งตรงเนี้ยเหมือนทำให้คุณหวั่นใจอยู่นิดนึงเหมือนกันที่จะกลับมาเริ่มอะค่ะเหมือนแบบ จะไปก็ไปไม่สุด โอ้โห The Empress อืม เขารู้ไหมทำไมเขาถึงกลับมาเขาไม่อยากให้คุณไปทำดี กับคนอื่นแบบที่คุณทำดีกับเขาอะ คุณถ้าไม่สุดจริงๆอะคุณจะไม่วีน แต่คุณน่าจะทนคนนี้มามาเยอะแล้วอะค่ะและทำให้คุณเนี่ยสองเหรียญคือคุณกลับมาคิดอะค่ะว่า เฮ้ยถ้าเกิดปัญหาเดิมมันเกิดขึ้นหรือ เขาเป็นแบบเดิมอีกคุณจะรับไหวไหมเนี่ยคุณจะมีการชั่งใจนะเพราะ The Emperor เอาจริงๆแล้วว่านิสัยของ การไม่คุณจะเริ่มแบบไม่อยู่กับอะไรที่ทำให้คุณเสียเวลาชีวิตอีกอืม The Wheel of Fortune และเขาเองอ่ะเหมือนกับเขารู้ว่าคุณเปลี่ยนไปอีกในหนึ่งอ่ะเขาจะเหมือนแบบเข้าหาคุณแบบไหนรู้ไหมแบบขอคำปรึกษาแต่ทีเนี้ยตัวคุณอ่ะภาพในอดีตอ่ะเหมือนมัน มันกลับมาหลอกหลอน ความเจ็บปวดความเสียใจมันกลับมาเหมือนมันตีขึ้นมาอะค่ะ และอีกในหนึ่ง การที่เขาพยายามเข้าหาคุณ คุณจะได้รับคำว่าขอโทษจากคนที่ อีโก้สูงอีโก้จัดจากคนที่ไม่เคยขอโทษคุณนะ เพราะว่าอะไรแปดดาบในตอนที่เขามีปัญหาในตอนที่ไม่มีคุณอ่ะเขาไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือปรึกษาระบายกับใครได้เลย แต่รู้ไหมว่าตอนที่เขากลับมาภาพ ภาพที่ มันแย่มันเป็นแบบ toxic อะ มันผุดขึ้นทีนี้ถามว่า หลายคนคือยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้เลยด้วยซ้ำนะ เป็นพลังงานที่วันนี้เป็นพลังงานที่เหมือนกับ คุณจะกลับไปรักเขาแบบเดิมอ่ะมัน The Hangman มันยาก เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถเอาออกจากหัวได้นั่นก็คือเรื่องราวในอดีต เขาจะลุยเลยนะในความสัมพันธ์อ่ะ คือ ถึงคุณแบบจะนิ่ง ถึงคุณจะเฉยจะ <coughs> ถึงคุณจะนิ่ง ถึงคุณจะเฉย แต่เขาเหมือนคนที่เขาจะพยายามเข้าหาคุณเพื่อให้คุณให้โอกาสเขาอะ สี่ถ้วย พอคุณดูแบบ ดูไม่สนใจเขาอะ อืม คุณดูแบบ ใช้ชีวิต เรียบง่าย สงบสุข ตัวเขาเองอะ บางทีอะเดินหน้างอคุณจนเหนื่อยด้วยนะ เพราะคุณไม่รับในสิ่งที่เขา ขอ เอ่อ ไม่ แบบ ไม่ ไม่เปิดรับเขาเข้าไปในชีวิตแบบเต็มที่อะ แต่เขาเองอะก็เหมือนกับคนที่มั่นใจเหมือนกันว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาฝันถึงคุณบ่อยมากนะ ใน ในช่วงเนี้ย แล้วก็ The Empress ขึ้นมา บางทีหลายคนที่มาเจอคลิปนี้ในช่วงที่เขากลับมา คุณเลือกที่จะโสดต่อซะด้วยซ้ำ อืม พอคุณมีความคิดอย่างหนึ่ง คุณจะไม่เลือกทานแอปเปิลเน่า หมายถึงว่าเอาตัวเองไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเสี่ยง วันนี้คลิปนี้เป็นพลังงานนี้จริงๆนะ อืม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะ อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้ามันเกิดขึ้นอีก แล้วคุณต้องกลับไปเจ็บปวดอีก คุณจะโอเคหรือเปล่า บางทีเป็นปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันใช่ไหม แล้วเขาหนีหน้าไปไม่อ่านไลน์หายไปอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้น แล้วไอ้การหนีหายไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว มันเกิดขึ้นบ่อยซ้ำๆซ้ำๆ จนคุณรู้สึกว่าถ้าฉันจะไปต่อมันไม่ได้ปลอดภัยสำหรับฉัน อันนี้คือความคิดนี้ใน ในพลังงานของคลิปนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูราศีลัคนา ดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ของคุณก็ของเขานะคะ อ่า ธนู กัน ตุล พฤษภมังกรกัน สิงห์ กรกฎ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ